นะครับกรณีลูกค้าอยู่ไกลก็สามารถส่ง ปั๊มส่งสวิงอาร์ม ส่งจานส่งล้อมา ติดตั้งดิสเบรคหลังได้นะครับคือติดตั้งเสร็จเนี่ยลูกค้าก็เอาชุดเนี้ย ไปใส่ยางเสร็จก็ ใส่ไปประกอบกับตัวรถเหมือนเดิมตามปกตินะครับก็สามารถใส่เองได้เลยนะครับผม แล้วก็ไปไล่น้ำมันเบรกนะครับ อันนี้ลูกค้าส่งมาทำนะครับเป็น pcx 150 นะครับ แล้วก็จานน่าจะเป็นของ Yamaha นะจานเป็นของ Yamaha แล้วก็ พี่เขาต้องการเอาดิสเบรคหลังเนี่ยเอาไว้ตรงหลังโช้คนะโช้คที่อยู่ตรงนี้ โช้คจะอยู่ตรงนี้พอดีนะครับแล้วก็ตัวเนี้ย ก็จะไว้ด้านหลังโช้คท่อมันก็อยู่ตรงนี้แหละนะยังไงลูกค้าไปติดตั้งเองได้สบายมากนะครับอันนี้นะแนวทางสำหรับใครที่อยู่ไกลมาเองไม่ได้ เอารถมาติดตั้งเองไม่ได้ก็ ส่งล้อส่งสวิงอาร์มส่งปั๊มส่งจานมานะครับ หรือว่าถ้าใครไม่มี อุปกรณ์เลยก็ส่งมาแต่ล้อกับอาร์มนะครับเดี๋ยวอุปกรณ์ปั๊มผม หาให้แล้วก็จานผมหาให้ได้นะครับ หรือว่าเอาทั้งชุดก็ได้เหมือนกันนะครับผมเห็นนะ ก็มีแบบลองนะ ไม่ฝืดนะ ผมลองหมดแล้วแต่อันเนี้ย ลื่นแน่นอนนะผมลองเรียบร้อยแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะ อันนี้รูเนี้ยของ pcx เนี่ย ไอตัวเนี้ยเนี่ยผมก็ ตัดให้ยาวหน่อยให้เหลือตรงเนี้ยมันจะมีรูยึดสายเบรกอีกทีหนึ่งนะ ยึดตรงนี้ตรงนี้โช้คตรงนี้ยึดสายเบรกนะครับแล้วก็สายก็จะไปตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะใครสนใจติดตั้งดิสเบรคหลัง เนี่ยก็ทักมาได้นะแบบนี้เลยนะครับ ก็ทุกอย่างทำเองหมดนะก็ สวิงอาร์มตัวเนี้ยมันแคบก็กึงนะก็จะกึงสวิงอาร์มด้านในด้วยนะ มันหลบเยอะนะนี่ แนวทางก็ประมาณนี้นะใครสนใจก็ทักทายมานะครับผม